มาหวานแหววอังคารมาหวานแหววเว้ย อังคารจับได้ตนุ สุภะ นะครับแล้วก็ไพ่ดอกไม้ให้คุณนะครับ เอ๊ยยังไงนะทำไมรอบนี้มาแบบหวานแหววแจ๋วจ๋าเดี๋ยวเขียนก่อนนะครับ เขียนก่อน ตนุคืออะไรคือตัวเรา ก็คือตัวคนวันอังคารเองนั่นแหละ นะครับ ใน วันนั้นเนี่ยตำแหน่งมันจะอยู่ไปอยู่ตำแหน่งของเลข5ซึ่งมีภพขนาน กับเลข5ก็คือมีเลข5 2ตัวแล้วเป็นอีกตัวหนึ่งเป็นตำแหน่งของกัมมะก็คือตนุแล้วก็กัมมะ พอเป็นตนุและกัมมะมาดูสุภะซึ่งสุภะออกไปแล้ว3ใบนะครับคนอื่นก็คือจะไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่ามันจะมีแค่3ใบสุภะคือเลข3คืออะไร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  ถ้าตนุขึ้นเมื่อไหร่ ถ้าตนุขึ้นเมื่อไหร่ให้จำเลยว่า ต้องเป็นเลขเกี่ยวกับตัวเองทั้งหมด หมอพูดเสมอว่าเลขเกี่ยวกับตัวเองคือเลขอะไรไม่ต้องให้ย้ำนะคือ1เป็นรหัสข้อมูลพื้นฐานของตัวเองอย่างเช่นวันเดือนปีเกิดของเราอายุเรา หรือเลขที่มันอยู่รอบตัวที่เรา inner กับมันบ่อยๆเป็นเลขประจำตัวแหละ ถามว่าเลขในบัตรทองใช่ไหมใช่เลยเลขในแผ่นทองใช่ไหมใช่เลย นะครับ นั้นอันดับแรกแนวทางของคุณอังคารนะครับ นะ เลข ตัวเองนะครับหมอใช้รหัสนี้นะเลขตัวเองนะครับ ที่เราสามารถ inner ได้ตัวเองอย่างเช่นตีเอง พอฟังคลิปเสร็จแล้วของหมอไปฝันฝันเองเอามาตีเองคือง่าย ทำอะไรด้วยตัวเองทั้งหมด นะเพราะว่าจังหวะของสุภะที่มันเปิดคู่กันได้อย่างเงี้ยมันหมายถึงสุภะมันคือความสุขความสมหวังที่ตัวเราให้กับตัวเราเองนั่นแหละ ดังนั้นหมอจึงรู้สึกว่าในรอบนี้คนอังคารจะต้องใช้เซนส์ตัวเองนะไม่ได้เลขมาจากที่คนอื่นเขาให้มานะครับถึงตัวเนี้ย ไพ่ตัวเนี้ยตอนแรกหมอจะอ่านว่ามันมีคนเอามาให้เนาะ แต่หมอยังรู้สึกว่าไอ้ความรู้สึกของการที่มันตนุกับสุภะขึ้นน่ะ มันเข้มข้นมากกว่าสิ่งต่างๆที่ใครจะเอามาให้ใครจะมาให้มาบอกเรามันเป็นแค่ตัวเสริมอย่างเช่นเอ้ยเราคิดไว้แล้วนะ เลขเนี้ยคิดไว้แล้วแล้วจะซื้อเราดูแล้วซื้อเราด้วยแล้วคนอื่นเขามาบอกได้มันตรงกันเป็นแค่มันตัวเสริม ตัวเซนส์ของเราหรือตัวความรู้สึกของเรา แต่หลักใหญ่ใจความต้องมาจากเลขตัวเองนะครับโดยเน้นนะเลขเกี่ยวกับพื้นฐานรหัสพื้นฐานตัวเองทั้งหมดวันเดือนปีเกิดอายุ หรือเลขที่อยู่ในบ้านของเราแหละที่เรา inner ได้เรา sense ได้จะเป็นจุดธูปจุดเทียนเลขความฝันได้หมดเลยนะครับตัวนี้เลยนะครับ หมดไหม อย่าลืมนะ5มัน5เนี่ยมันเป็นเรื่องของบ้าน นะครับดังนั้นพอเลขตัวเองปุ๊บให้เลยนิดนึงเลขในบ้านด้วย นะเลขตัวเองเลขในบ้านสุภาพคือความฝันคือฝันเรานะครับ บางทีคืนนี้พูดไปอาจจะฝันเลยก็ได้ นะครับแล้วเป็นเลข5มันคือเรื่องของเจ้าที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในบ้าน นะครับอาจจุดธูปหรือสวดก่อนนอนนิดนึงอธิษฐานนิดนึงก็ได้ว่าปู่ย่าจ๋าต่างๆจะมาให้โชคลาภก็มาซะเลยคืนนี้เพราะมันใกล้แล้วหมอต้นก็สายไปแล้วหมอต้นก็มาทำคลิปให้ช้าอยู่แล้วนะปู่ก็ย่าก็มาซะเลยคืนนี้จะได้ไม่เสียเวลาพรุ่งนี้จะได้ปิดจ็อบกันนะครับแบบนี้เลยนะครับแนวทางของคนวันอังคาร ไพ่ทั้งหมด3ใบถือว่าไม่ต้องพูดเยอะละต่อไปมาดูบัตรคุช นะครับ บัตรคุช3มาบ่อย3มาบ่อยมากนะครับ นั่นนั่นนั่นแม่เจ้า ทำไมออกเงี้ย <laughs> เขียนไปก่อนเขียนไปก่อน ใครจับได้ก็จับไปนะครับ มันมา730ใช่ไหมเห็นไหม730นะ3ซ้ำการอยู่แล้วยกมาก่อนยกมาก่อน5กับ3เห็นไหม ต้องตัดไหมไม่ต้องตัดละมั้ง ตรงกับเลขวันเกิดเลยครับหมอโอเค เห็นไหม ใส่5เข้ามาอีกตัวนึงเนี่ย นะก็เล่นง่ายง่ายมากคือแล้วก็3มาบ่อยมาก3มาบ่อยมากนะครับอย่างไงนี่หมอไม่ตัดหมอไม่ยุ่งให้ดีกว่าเพราะว่าถือว่าเลขมันน้อยมากแล้วแล้วก็ชื่อว่าแต่ละคนน่าจะใช้เซนส์ตัวเองได้นะตรงใจเลยเนาะโอเคแบบนี้เลยนะครับคนวันอังคาร